โอ้โห คุณผู้ชมครับ ฟังกันด่วนๆเลยครับวอลเลย์บอลชายไทยเราทุบกัมพูชายับ 3 เซตรวด เรียกว่าไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดกันเลยทีเดียว กัมพูชาไร้ชัย 4 นัดติด และไทยเอาชนะกัมพูชาได้ในครั้งนี้ทำให้คว้าแชมป์ในสนามแรกไปได้ในซีวีลีก 2025 ดับมั่นแฟนๆวอลเลย์บอลกัมพูชานะครับที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะเอาชนะไทยได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดและคอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มในคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องจ่า TNS เช่นเคยนะครับ หากใครชอบคอนเทนต์สไตล์แบบนี้เนี่ยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป ใครกำลังประสบกับปัญหา YouTube Premium ที่มีราคาแพง แอดมินขอเสนอนี่เลย YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 19 บาท 1 เดือนราคาเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ หรือ YouTube Premium รายปีเพียง 199 บาท ยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกมากมาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งสนใจสมัคร แอดไลน์ที่ Duck PM หรือสแกน QR Code หน้าจอ จบไปอีกหนึ่งแมตช์และถือว่าเป็นแมตช์สำคัญครับของวอลเลย์บอลชายไทยเราวันนี้ ลงสนามนัดที่ 4 ของรายการ CV League สนามแรกนะครับ ลงสนามพบกับทีมชาติกัมพูชา ซึ่งเป็นทางฝั่งของไทยเรานะครับที่ถล่มทุบกัมพูชาไปได้ 3 เซตรวด ทั้งมันทั้งสะใจนะครับ เพราะว่ากองเชียร์กัมพูชาก่อนหน้านี้เนี่ยก็ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจว่าเขาจะเอาชนะไทยเราได้ ซึ่งสกอร์ก็ 25-19 25-22 และ 25-16 ส่งผลให้วอลเลย์บอลชายไทยเราคว้าแชมป์ในสนามแรกของรายการ CV League 2025 ไปครองได้สำเร็จนะครับ แข่ง 4 นัดชนะ 3 แพ้ 1 ซึ่งมีคะแนนสูงสุดสูงกว่าเพื่อนนะครับ สรุปผลการแข่งขันของเรานะครับ 4 นัดเราเอาชนะอินโดนีเซีย เอาชนะฟิลิปปินส์นะครับ แพ้เวียดนามแล้วก็มาชนะกัมพูชา ซึ่งกัมพูชาแพ้ทั้ง 4 นัดนะครับ แพ้ อินโดนีเซีย แพ้เวียดนาม แพ้ฟิลิปปินส์และมาแพ้ไทย จริงๆต้องบอกว่ารูปแบบเกมของเรานี่ดีกว่ากัมพูชามากนะครับ มีการโจมตีที่แน่นอนกว่า และก็เปอร์เซ็นต์การได้แต้มนี่เยอะกว่า แต่การที่ผิดพลาดนี่คือเรื่องของการเสิร์ฟเขาก็ผิดพลาด เราก็ผิดพลาด อันนี้ก็เจ๊าๆกันไป ซึ่งคนที่ทำคะแนนสูงสุดในแมตช์นี้ที่พาไทยเราเอาชนะกัมพูชาได้ อมรเทพกับชัยวัฒน์นะครับทำไปคนละ 15 คะแนน สำหรับในเซตแรกนะครับ ทีมไทยเราเนี่ยพลาดในการเล่นเสียเองนะครับ ถูกกัมพูชานำไปก่อน 3-0 ก่อนที่จะสามารถตั้งหลักได้ทำคะแนนเบียดสูสีขึ้นมา ส่วนกัมพูชาเนี่ยก็พยายามขึ้นตบหัวเสาทำแต้ม แต่ก็ยังติดบล็อกของไทยเราอยู่นะครับทำให้ไทยเราทิ้งห่างไปเป็น 16-12 และยังจบสกอร์ไปด้วย 25-19 ขึ้นนำ 1-0 เซต และมาในเซตที่2นะครับ กัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะแก้เกมไล่ตามไทยเรามา3-4 ส่วนทีมไทยเราเองเนี่ยก็เปิดเกมรุกนำห่างไปเป็น10-5นะครับแต่กัมพูชาก็เริ่มเล่นได้อย่างเหนียวขึ้นมีการรับที่ดีขึ้นนะครับขยับขึ้นมาตามเป็น16-17 ทางฝั่งของไทยเราเนี่ยก็มีการเล่นที่นิ่งกว่ามีสมาธิกว่าครับตบขึ้นนำแต้มจนสามารถคว้าชัยชนะในเซตที่2ไปได้ 25-22 และมาในเซตที่3นะครับทีมไทยปล่อยให้คู่แข่งเนี่ยนำไป3-1ก่อนที่จะเล่นบอลสูตรทั้งบล็อกทั้งเกมรับที่เหนียวแน่นเกมรุกที่หลากหลายนะครับที่ทรงพลังและก็แม่นยำกว่าขึ้นตบทำให้แต้มห่างเนี่ยเป็น10 แต้มเลยนะครับสุดท้ายก็เอาชนะไปได้ 25-16 จบเกมวอลเลย์บอลชายไทยเราเอาชนะกัมพูชาไป3เซตรวด 25-19 25-22 และ 25-16 ส่งผลให้ทีมชาติไทยเรานะครับแข่ง4นัดชนะ3แพ้1มีอยู่9แต้มคว้าแชมป์สนามแรกได้สำเร็จส่วนกัมพูชาเนี่ยแพ้4นัดรวดนะครับมีเพียงแต้มเดียว โปรแกรมต่อไปในสนาม2เนี่ยเราจะแข่งที่อินโดนีเซียนะครับระหว่างวันที่16ถึง20กรกฎาคมรายละเอียดต่างๆก็ติดตามแอดมินกันต่อไปนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนท่านได้รับฟังกัน เอาละครับแน่นอนครับว่าคอมเมนต์ที่แอดมินจะไม่พลาดคือคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลกัมพูชาครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยแอดมินได้นำเสนอคอมเมนต์ก่อนเกมของแฟนๆวอลเลย์บอลกัมพูชามาแล้วว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างนะครับถ้าใครอยากจะฟังมันๆก็ไปฟังคอมเมนต์ก่อนเกมก่อนแล้วก็ย้อนกลับมาฟังคอมเมนต์หลังเกม เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ไปพร้อมๆกัน มุมมองแรกนะครับบอกว่า แข่ง4นัดแพ้ทั้ง4นัดรวดแบบนี้กัมพูชาค่อนข้างตกต่ำมุมมองต่อมาครับ เราอาจจะเหนื่อยสำหรับเมื่อวานเราเล่นถึง5เซตกับฟิลิปปินส์วันนี้หนุ่มๆกัมพูชาเลยหมดแรง แตกต่างจากประเทศไทยที่พวกเขาได้พัก1วัน มุมมองต่อมานะครับบอกได้ว่าแพ้ใครก็ได้แต่อย่าแพ้ประเทศไทยเด็ดขาด มุมมองต่อมาครับ ทีมวอลเลย์บอลชายของเราทำงานกันอย่างหนัก เมื่อวานก็เล่นถึง5เซต คอมเมนต์ต่อมาครับ ต้องยอมรับความจริงแล้วแหละว่าเราสู้ใครไม่ได้เลยในอาเซียน มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ชาติอื่นๆในอาเซียนเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วกัมพูชายังคงตกต่ำและอยู่อันดับบ๊วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอบคุณนักกีฬาทุกคนที่พยายามลงแข่งขันให้กับประเทศกัมพูชาของเรา และคนไทยคนนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะครับในแฟนเพจของกัมพูชาบอกว่า เขมรเนี่ยแพ้ไทย3เซตรวดเลยเหรอปีนี้ และมีชาวกัมพูชาครับเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่า555ประเทศไทยคงลืมไปแล้วว่าไทยนั้นแพ้กัมพูชา3-2ในปี2022และปี2023ด้วย มุมมองต่อมาครับแข่ง4นัดแพ้ทั้งหมด4นัดเลย กัมพูชาโคตรย่ำแย่ คอมเมนต์ต่อมาครับ สนามที่ 2 ขอให้สู้ต่อไป อย่าเพิ่งยอมแพ้ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า กัมพูชาเมื่อก่อนมันหายไปไหน มุมมองต่อมาครับ หวังว่าสนามที่ 2 ในอินโดนีเซียเราจะทำผลงานได้ดีกว่านี้ สู้ๆ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า กลับมาพักผ่อนและพัฒนาฝีมือให้ได้ วันนี้พวกเธออาจจะเหนื่อยมาก หลังจากแข่งเมื่อวานกับฟิลิปปินส์ถึง 5 เซต วันนี้ดูเหนื่อยล้าเลยส่งผลให้แพ้ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า รอการแก้แค้นประเทศไทยในสนาม 2 มุมมองต่อมาครับ ประเทศไทยทำได้สำเร็จ พวกเขาเคยแพ้กัมพูชา 3-2 เซตในซีเกมครั้งล่าสุดปี 2023 และมาในครั้งนี้ CV League พวกเขาสามารถเอาชนะกัมพูชาได้ ถือว่าเป็นทีมที่ฉันไม่อยากให้แพ้เลยจริงๆ มุมมองต่อมานะครับ ลองมันอีกครั้ง สนามที่ 2 ที่อินโดนีเซียโชคอาจจะเข้าข้างเรา คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า แพ้ใครก็ได้แต่อย่าแพ้ประเทศไทยเลย และหวังว่าเราจะสามารถล้างแค้นได้ในสนาม 2 นะ มุมมองต่อมานะครับ เราแพ้อีกแล้ว แพ้แบบไม่สมศักดิ์ศรีเลยจริงๆ แข่ง4นัด แพ้ทั้ง4นัดรวด มันน่าเจ็บใจ เราไม่ได้แค่แพ้ในสนาม แต่เราแพ้สายตาในอาเซียนด้วย ส่งผลให้ไทยคว้าแชมป์ในรายการนี้ สนามแรกไปครองจนได้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ฉันดูจนจบทั้ง 3 เซต เจ็บปวดจริงๆ ประเทศไทยบุกไม่หยุด เราไม่สามารถต่อบอลได้เลย เกมรับของกัมพูชาค่อนข้างที่จะอ่อนแอ ส่วนทางกับเกมรุกของไทยค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นและทรงพลัง มุมมองต่อมาครับ ทีมวอลเลย์บอลชายไทยสมควรได้รับคำชมและแชมป์ในสนามนี้ แต่เราสมควรถูกตำหนิ แพ้แบบนี้มันน่าผิดหวัง เรามีโอกาสแข่ง4นัด แต่เราไม่เคยคว้าชัยชนะมาได้สักนัดเลย มุมมองต่อมานะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องแพ้ของการกีฬา แต่มันเป็นเรื่องแพ้ของกองเชียร์ด้วยจริงๆ ทำให้คนไทยดูถูกเขมรอีกครั้ง แม้ว่านักกีฬาของเราจะเล่นได้แย่ ทำเสียเองบ้าง ตบออกเองบ้าง หลุดกันตลอด มุมมองต่อมาครับ ประเทศไทยคือทีมที่เราสมควรจะเอาชนะให้ได้ ไม่ใช่ปล่อยให้เขาตบเราทุกครั้งแบบนี้ ถ้าเราจะเอาชนะไทยให้ได้ในครั้งต่อไป เราต้องพัฒนาให้มากและแก้เกมให้ได้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า รู้สึกว่าประเทศไทยแข็งแกร่งมากๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะแพ้กับไทยทุกๆ ครั้ง ความสามัคคีของทีมนั้นคืออะไร ลองหันกลับมาดูกัมพูชาในอดีต ว่าพวกเราเคยแข็งแกร่งมากแค่ไหน มุมมองต่อมานะครับบอกว่า พวกเราไม่เคยจะเทียบกับทีมชาติไทยได้เลย แม้ว่าซีเกม 2023 เราจะเอาชนะไทยได้ แต่ก็ล้วนเป็นผู้เล่นโอนสัญชาติ มุมมองต่อมาครับ ผมขอเรียกร้องให้ทางสมาคมวอลเลย์บอลของเราทบทวนแผนทั้งหมดในรายการนี้ มุมมองต่อมาครับ ชื่นชมว่านักกีฬาของเราทุกคนนั้นเล่นดีแล้ว แต่ยังไม่สามารถเทียบกับฝีมือของเขาได้ มุมมองต่อมาครับ รอการแก้แค้นประเทศไทยในซีเกม มีคนไทยนะครับมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าฝันไปก่อนเถอะ ผ่านสนาม2ให้ได้ก่อน มุมมองต่อมาครับ นี่เป็นสิ่งที่เราเลือกเอง เล่นเหมือนกับไม่มีแรงเลย ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่า แน่นอนว่ากัมพูชานั้นเหนื่อยล้า เพราะเมื่อวานเราก็แข่งถึง 5 เซตกับฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ในการแข่งขันแบบนี้ ผู้เล่นอยู่ภายใต้ความกดดัน กลัวที่จะทำผิดพลาด ยิ่งกลัวยิ่งผิด เล่นด้วยความมุ่งมั่นและมีความสุข ขอให้ชนะในสนามที่ 2 นะ คอมเมนต์ต่อมาครับ แพ้อีกแล้ว แข่ง 4 นัด แพ้ทั้ง 4 นัดรวดแบบนี้ กัมพูชาเราไม่ได้มีอะไรเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ สู้ต่อไป แพ้ชนะมันก็คือกีฬา มุมมองต่อมาบอกว่า เราผิดพลาดเกือบทุกจุด ในเรื่องของความสามัคคีของทีม เรื่องของการรับที่อ่อนแอ สมาธิยังไม่ดีพอบล็อกกลางไม่มีจังหวะอะไรเลย เวลาที่ไทยเล่นเร็วเราไม่สามารถตั้งรับอะไรได้ มุมมองต่อมาครับ โอเค ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเราจะแพ้ขาดขนาดนี้ กัมพูชาในอดีตพังทลายไปหมด คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่น่าไปแข่งและแพ้ 4 แมตช์แบบนั้นเลย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า รอบแรก แมตช์แรกเนี่ยเราก็แพ้กับเวียดนาม 3 เซตรวด ครั้งที่ 2 ก็แพ้ให้กับอินโดนีเซีย 3 เซตรวด ครั้งที่ 3 แพ้ให้กับฟิลิปปินส์3-2 เซต รอบที่ 4 เนี่ยเราแพ้ให้กับประเทศไทย 3 เซตรวด คิดว่าเราฝึกและมุ่งมั่นพอหรือยัง ถึงเมื่อก่อนเราจะเคยเอาชนะพวกเขาได้ มุมมองต่อมาครับ กัมพูชาเมื่อก่อนหายไปไหน มุมมองต่อมานะครับ สิ้นหวังกับวอลเลย์บอลชายของเราจริงๆ ในครั้งนี้ยิ่งแพ้ให้กับประเทศไทย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า สงสัยว่าความสูงเท่ากัน ทำไมพวกเขาถึงแข็งแกร่งกว่าเรา ไม่ใช่ข้ออ้างว่าวอลเลย์บอลของเขาพัฒนาก่อนเรา บางทีการซ้อมอาจจะเหมือนกัน แต่เป็นที่เราที่อ่อนแอเอง มุมมองต่อมาครับ ควรไล่โค้ชออก มุมมองต่อมาบอกว่า แข่งทั้งหมด 4 นัด ไร้ชัยชนะทั้ง 4 นัดเลย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า หวังว่าสนามที่ 2 เราจะทำได้ดีกว่านี้ เหมือนเราจะเหนื่อยอ่อนแอมาก มันยากที่เราจะเอาชนะได้ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเราต้องพูดเรื่องของหัวหน้าสหพันธ์วอลเลย์บอล คิดดีๆ หานักกีฬาที่เก่งๆ เราต้องวิจารณ์เพื่อการเปลี่ยนแปลง มุมมองต่อมาครับ เราคือผู้แพ้ที่บริสุทธิ์ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าฉันขอพูดจากใจ สนามที่ 2 ที่อินโดเราถอนตัวเถอะ สิ้นปีค่อยพร้อมลงใหม่ ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับที่แอดมินได้รวบรวมมาฝากในคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ส่งท้ายให้วอลเลย์บอลชายไทยเราคว้าแชมป์ในรายการ CV League 2025 ไปได้สำเร็จในสนามที่ 1 นะครับ ซึ่งสนาม 2 เนี่ยเราก็จะแข่งอีกครั้งที่อินโดนีเซียนะครับสำหรับกำหนดการหรือวันเวลาเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งในช่องทางของชุมชนนะครับของแอดมินก็ไปกดติดตามกันได้ในตอนนั้นเอาละครับสำหรับ EP นี้ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับวอลเลย์บอลชายไทยเราให้คะแนนกี่คะแนนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับ EP นี้ผมแอดมินJA TNS ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ